สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel เอาบ้านมาฝากครับ เป็นบ้านทรงสามมุก มีซุ้มศาลา มีตัวเชื่อม มีโอ้โหหลังคาซ้อนซ้อนหน้า มีมุก ยื่นมุกมาอีกห้าสิบเซนพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบสี่จุดหนึ่งเก้า ตารางเมตรท่านผู้ชม นะฮะ ศาลา ศาลา กว้างสองเมตรเจ็ดลึกสองเมตรเจ็ดตัวเชื่อมสองเมตรกว้างสองเมตรเจ็ดน่ารวมกันแล้วนะห้องนอนสามคูณสามขอโทษห้องนอนสามคูณสามเมตรห้าสิบเพราะทำมุกยื่นห้องรับแขกสามคูณสามห้องครัว อ่าสามเมตรโอ้โหปวดหัวเลย สามเมตรอกแล้วกันนะคาดเคลื่อนขอโทษด้วยห้องน้ำก็สองเมตรคูณ สองเมตรกว่าแล้วกันผมไม่มั่นใจแล้วนะเอาเป็นว่ากว้างขวางมากท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันข้างในดีกว่านี่คือฝั่งด้านขวานะครับแล้วขวาห้องนะครับก็ตีแบบแนวนอนเข้าแบบบางใบ เก้าเหลี่ยมนะสวยงามใช้ไม้แผ่นใหญ่ในการตีไม้สักทอง วงกบประตูหน้าต่างแน่นอนเลยสวยงาม หยดน้ำล้อมรอบแต่ว่าบางส่วนน่ะยังไม่แล้วเสร็จขอโทษเสาเนี่ยอยู่ที่หน้าห้าแก่ๆ นะครับคือมาก็ซื้อมาหน้าหกกันแหละแต่ก็มาเหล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 า นะเหลาเหลือห้าแก่ๆนะครับแต่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรก็คุยกับเขาได้นะครับมีมานั่งอยู่ด้วยแต่ว่าขอโทษนะทำได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาพื้นก็ยังไม่ได้ขัดแต่ลายไม้สวยก็อุดไว้ครับท่านผู้ชมโอเคนะวันนี้หลวงกิจ Channel เอามาฝากเป็นทางเลือกนะครับราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนะต่อรองได้หลายหมื่นแต่จะต่อเท่าไหร่บอกเลยว่าใช้ความสามารถของลูกค้าบอกว่าดูมาจากกิตตินะถ้าโทรมาแล้วออกแล้วเดี๋ยวเราทำให้ใหม่นะทำให้ใหม่เอาแบบนี้ก็ได้หรือลูกค้าดัดแปลงก็ได้ อย่างเช่นดัดแปลงห้องรับแขกกับห้องนอนไม่ต้องใส่ขวา ขวากั้นให้ห้องห้องใหญ่ก็ได้อ้าวดัดแปลงได้อย่างห้องครัวเนี่ยก็ทำอยู่ที่สองเมตรคูณ อ่าไม่ถึงสี่เมตรใช่ไหมอ่าสามเมตรแปดสามเมตรอกเราก็ดัดแปลงให้เป็นสองเมตรสี่ก็ได้นะครับห้องน้ำเอาสองคูณสองก็พอแต่หลังนี้ก็ทำห้องน้ำใหญ่นะ นะสองคูณสอง สี่สิบ ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมแต่ว่าตรงนู้นยังไม่แล้วเสร็จใจคายังกำลังทำอยู่ขอถ่ายก่อนเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านดีกว่าผมชอบ ขวาแนวนอนขวาบางใบและไม้สักทองลายสวยท่านผู้ชมเขาลงสีกลมกลืนเลยดูวิธีการทำของน้องบอยฮะ น้องบอยก็อยู่ใน อ่าก่อนจะถึงสี่แยกวัชิระแค่ประมาณสามกิโลถ้ามาจากพิษณุโลกนะ นะ ก็มองซ้ายมือแต่ถ้ามาจากนครสวรรค์มองขวามือและยูเทิร์นกลับ บันไดสามขั้นบันไดครับท่านผู้ชม อ่าบันไดสามขั้นบันไดพื้นเนี่ย อ่าก็ยังไม่ได้ขัดนะฮะท่านผู้ชมบอกก่อนมานั่งซ้ายขวาสองเมตรเจ็ดทั้งสองตัวนะฝ้าเพดานของซุ้มศาลาก็ตีสวยงามใช้ไม้สักทองตีนะครับลวดลายสวยงามตาข่ายใยแมงมุมความลึกก็ประมาณสัก อ่าหกเจ็ดเซนเนี่ยหกเจ็ดเซนเลยครับหยดน้ำก็เป็นไม้สักทอง โอเคนะหยดน้ำก็เป็นไม้สักทองนะมาดูลูกเล่นตรงนี้ฮะตัวเชื่อมตัวตัวตัวเชื่อมครับ เป็นไงฮะท่านผู้ชม วันนี้ก็อีกวันหนึ่งครับที่เอาบ้านมาฝากฝากเพื่อนๆสนใจนะครับนะเสียดายอย่างเดียว มันมืดมันครึ้มเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตก เอาอย่างนี้แหละวะ <laughs> โอเคครับลองคิดมาฝากครับสองหลุม น่าสองหลุม น่าหลุมตรงกลางก็เป็นตาข่ายใยแมงมุม หลุมละเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมสองหลุมซ้อนอยู่หลุมเล็กก็หลุมใหญ่นะครับ หน้าต่างอะไรพวกนี้ไม้สักหมดเลย ประตูอะไรก็ยังไม่ได้ใส่ ก็อย่าว่ากันสามคูณสามคือห้องรับแขก มีประตูกั้นด้วยเปิดเปิดใช้ลูกบิดอย่างดีครับท่านผู้ชม นี่คือห้อง นอนกระดาษสามคูณสามเมตรห้าสิบต่ำมุกยื่นออกไปสวยงามฝ้าเพดาน โอ้โหแม่เจ้า ไม้สักทองลายเด่นจริงๆท่านผู้ชม โอเคครับ นี่คืออาบ้านของน้องบอยนะครับ ในจังหวัดพิจิตรอำเภอวัชระบารมีนะครับ ห้องครัวจริง ๆ แล้วทำเป็นสองคูณสี่นะสวย แต่ว่าอันเนี้ยเจ้าของก็บอกว่าอยากได้ห้องน้ำมันกว้างขึ้น ก็กลายเป็นห้องครัวสามคูณหกสิบอ่าประมาณนั้นนะประมาณนั้นแล้วก็ห้องน้ำกลายเป็นสองคูณสี่สิบอ่าประมาณนั้นนะครับ นี่ห้องครัวนะครับ โอเคนะ อาจจะมีสิ่งของเกะกะวางอยู่ก็ขอโทษด้วย วันนี้หลวงกิจ Channel ก็เอามาฝากในช่องน้องใหม่นะครับ เปิดใหม่ สู้ช่องใหญ่ยังไม่ได้ แต่ว่าเอาความจริงใจแล้วกัน โอเคครับก็อยากได้บ้านหลังนี้นะฮะเนื้อที่ สี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับหนึ่งซุ้มศาลา หนึ่งตัวเชื่อมกับซุ้มศาลากว้างขวางมาก นี่อยู่ตรงนี้อย่างที่ผมส่องให้ดู นะครับนี่ตัวเชื่อมหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำตอบโจทย์ลูกค้าสี่แสนห้าหมื่นใครบอกว่าดูมาจากกิติลดอีกหลายหมื่นส่งฟรีสามร้อยกิโลวันนี้ต้องลาก่อนครับสวัสดีครับ